สวัสดีครับทุกคนสวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้านะครับ อี พี นี้นะครับทุกคนเรากลับมาส่งนางงาม เฮ้ยเป็นอะไรกันอ่ะนะครับต่อจากเมื่อกี้นะครับพอดีมีกระเทยกรีดการ์ดกันหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะกลับมาส่งนางงามเขาก็เลยกรีดกันนะครับตอนนี้นะครับเราจะกลับมาส่งเวที Miss Earth Thailand นะครับเออเออเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะส่งใครนะครับวันนี้อ่านี่นะครับคนนี้ต่างหากนะครับใส่ชุดสีเขียวมาเพื่อโปรโมท Miss Earth Thailand เลยเออปีนี้ก็บอกเลยว่ากูส่งกูต้องได้มง นี่อ่ะเปลี่ยนละคนนี้แทนน้องสปายเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับอ่า
แม่สวัสดี
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับ Miss Earth วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพี่ลินดาทำผมนะครับสวยมากนะครับงานแน่นนะครับแล้วก็พี่อ้ำแต่งหน้าตอนนี้พี่อ้ำก็แต่งหน้าพี่เอ็มไปออก
ไม่ได้นั่งงานได้ธรรมดานะตัว ตัวแน่
อุ้ยเดี๋ยวเราดูสปายตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับอ่าตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่ที่เราจะมาถ่ายแล้วนะครับนี่นะครับเราขนกองถ่ายกันมาที่บางกระเจ้านะครับนี
ปอด่กรุงเทพค่ะ
เออปากของกรุงเทพเราเป็นคนรักธรรมชาติเวทีนี้คือเหมาะกับสปายมากเพราะสปายรักสัตว์รักธรรมชาติมากๆนะครับเหมาะกันแล้วนะครับทุกคนเออ
เพราะเรามาจากเข่า
เออ
เข่านนทบุรี
เข่าของ เข่าของประเทศคืออยู่นนทบุรีตอนนั้นเราอยู่ที่ปอดนะครับปอดของกรุงเทพ อยู่บางกระเจ้าทีมงานมีพี่เอฟนะครับนี่ยังไม่มีแฟนนะครับแล้วก็พี่เอฟนี่ก็ยังไม่มีแฟนเหมือนกันอันนี้พี่ภูษายังไม่มีแฟนนะครับไอจีตามนี้เลยครับ <laughs> ไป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 ออกกองครับไป ที่นี่จะบอกว่าพี่สปายเป็นคนคิดเองด้วยว่าพี่สปายอยากมาใช่ไหม
เพราะว่าชอบมา
ถ้ามาปั่นจักรยาน
แต่ว่าแต่ว่าพาหลง
แล้วปั่นจักรยานที่บ้านไม่มีหรอฮะ อยากรู้จัง
โซ่ที่บ้านไม่ค่อย
มาปั่นซะไกลเลย กูก็ว่าหายไปไหนไปไหนมา
จักรยานมาค่ะ
อยู่ตรงไหนจักรยานอ่ะ
นู่นเดินออกไปข้างหน้า
โอ้โหตายเหนื่อยเลย อ่ะนะครับตอนนี้เราก็มาเช่าเขาเรียกนะ จักรยาน <laughs> เหนื่อยแล้ว <laughs> ค่าละประมาณสี่สิบบาทนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็จะปั่นกันทั่วเลยนะครับนี่ โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> กูปั่นก่อนโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปั่นขึ้นอันนี้เลยเอฟโอ้ย เหนื่อยจังอะ ไม่ก่อนตอนนี้ไปหาสถานที่ก่อนขับไปหาสถานที่ก่อนไปน้องสปาย
เดี๋ยวหนูนำเอง
เออ ครั้งนี้นะครับทุกคนคือพี่เอฟเขาลงเต็มที่เลยครับลงเต็มตัวนะครับตอนนี้เพราะว่าพี่อยากให้พี่สปายได้มงนะครับคือลงเองเป็นตากล้องเองเป็นผู้คิดพล็อตเรื่องเป็นคนทำทุกอย่างให้นะครับตอนนี้นะครับพี่เอฟมาแล้วนะครับ เออ สดชื่นสดใสชอบมากธรรมชาติที่ฉันรักเออระวังโดนกูนะ ดี เออเออสดชื่นโอ้โหสดชื่นโอ้โหเอาจริงๆนะครับตอนนี้เราเหนื่อยมากนะครับปั่นจนเหนื่อยรอจนเหนื่อยอ่ะไปไปที่อื่น ตรงนี้สรุปเอาปะ
อย่าพุ่งนะคะอย่าพุ่งข้ามไปเซตค่ะ
โอ้โห โอ้โหเขาจริงจังเขาจริงจังเวอร์
ใช้พื้นที่ก่อนนะคะขอบคุณ
เออเขาจริงจังเวอร์ตอนนี้อยู่ที่หอดูนกนะครับตอนนี้นะครับ
ไหนไหน
โอ้ใบไม้กำลังร่วงโอ้โหสวยมากสบายสวยมากดีดีโอ้โห feel ได้เวอร์โอ้โหสดใสโอ้ยโอ้ยโอ้ยดอกไม้ใบไม้ร่วงแห้งเหี่ยวอุ้ยอันนี้ลอยมาพอดีเลยอะเอ้ยอันนี้ลอยมาพอดีเลย
เป้าเหรอ
เออไม่ไปอุ้ย feel ดีมากเออสดใสรักธรรมชาติ
สวยเหมือนต้นไม้ภูเขา
รักมาจากข้างในของจริงฉันรักจริงๆฉันไม่ได้ fake นะบอกเขาไป feel ดีมากรักธรรมชาติธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญของมนุษย์มนุษย์นี่แหละที่ทำลายธรรมชาติไม่ชอบหรอกธรรมชาติที่สวยงามขนาดนี้นี่บอกไป
ใบไม้รูปหัวใจ
เออโอ้โหโอ้โห
ครับขออีกรอบนึงใบไม้ร่วงอีกรอบ
ชอบมันชอบกูบอกแล้ว
เอาจริงทีมงานเราก็มีแค่นี้นะครับใครที่บอกว่าพี่เอ็มเป็นหัวหน้าค่ายนี่ไม่ใช่นี่กูนี่แหละเอาบอกเลย
สามสอง
นี่
ต้นไม้ร่วง
นี่ทีมงานนะครับมีตากล้องมีตากล้องมีโปรดิวเซอร์นะครับเอื้อเป็น head director นะครับ
นิ่งๆเลยแบบ
นี่เป็น director นี่เอาไป
สามสอง
ดีดีเอฟดีโอ้โหนี่ feel นี้แหละใบไม้สดมันไม่ร่วงเอฟโอ้โห
มันต้องใบไม้แห้ง
ไม่มีวันเสร็จถ่ายรูปอยู่นั่น ตอนนี้นะครับเราก็มาได้ถึงครึ่งทางแล้วนะครับแต่คลิปวิดีโอของเรายังถ่ายได้ไม่เยอะเลยนะครับตอนนี้นะครับเหนื่อยมากไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนที่แล้วก็ไปนั่งสัมภาษณ์กันเถอะ ตอนนี้นะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างจะมาแล้วนะครับเราต้องรีบทำเวลาแล้วนะครับตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วนะครับแล้วก็ น้องๆของเรายังก็ยังไม่มาเลยนะครับชักช้าลีลาอยู่นั่นนะครับตอนนี้เอาเร็วแล้วเร็วแล้ว ตอนนี้นะครับเรากำลังจะมาอัดเป็นคำพูดนะครับมาสัมภาษณ์ก็ไม่ให้ให้นางงามยกเองเอ็มไปให้นางงามทำเองทุกคนต้องทำเองไปนางงามในค่ายเราต้องเก่งขยันทำเองได้ไม่เป็นภาระใคร
ขออนุญาตนะคะขออนุญาต
มึงก็ไถ่ไปสิ ไถ่ไป
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวต้นไม้ตาย
โอ้โห รักโลกสุดๆราชินีเพื่อสุขภาพและธรรมชาตินะครับตอนนี้นะครับเอื้อบอกกับสปายไว้ว่าถ้าสปายได้มงใหญ่มิสเอิร์ธเอื้อจะจุดๆนะครับบอกให้รู้กันสองคนอุ้ยมุมนี้สวยมากตรงนี้สวยเลยดูดิเอ็มมาดูในนี้ดิ ดู
เพื่อเป็นแนวกว้างเลย
นี่
นี่แหละอุ้ย
อุ้ยสวยมาก เนี่ยธรรมชาติทุกคนธรรมชาติได้สรรสร้างให้เราแล้วนะครับอย่าทำลายธรรมชาติกันนะครับทุกคนถ้าฝนตกแล้วเอาจะมาตกตอนนี้อีก สารานี้ใกล้กว่าไปหลบตรงสารานี้ก่อนไปโอ้โหฝนไม่เข้าข้างเราเลย เร็วเร็วมิสเอิร์ธ ตอนนี้เราก็กำลังจะมาถ่ายการสัมพงสัมภาษณ์นะครับใดๆนะครับเพิ่งฝนตกไปไม่รู้จะฝนตกอีกหรือเปล่านะครับตอนนี้ นี่เราทำอย่างเต็มที่และเต็มทางของเราทุกอย่างเลยนะครับนี่
ฝั่ง
ยังไม่ทันได้อัดอีกแล้วตกอีกแล้ว โอ้ย ไม่เข้าข้างกันเลยชีวิตกูโอ้ยไม่เสร็จวันนี้ไม่เสร็จยังไงก็แสงหมดแล้ว ตอนนี้คือเรารับบทเป็นตากล้องแล้วนะครับตอนนี้บ๊ายบายเราเปลี่ยนสถานที่นะครับเอาเป็นฝั่งนี้แทนนะครับเพราะตรงนู้นเหมือนเป็นรางที่ไม่ดีเพราะลงปุ๊บฝนตกปั๊บตลอด
ห้า
อ่ะทุกคนตอนนี้จบแล้วนะ อัดคลิปจบแล้วนี่ฝนตกอีกแล้วโอ้ย โหดูอันนี้มาหนักเลยมาหนักเลยจ้าครั้งนี้ ฝนคือที่สุดวันนี้สามรอบ
หรือว่านี่จะเป็นไซน์ที่สำคัญบางอย่าง
อะไร หรือว่าวันนี้จะได้มง
มิสเอิร์ธอะไรนะลม
วอเตอร์
มีแอร์กับ water
<laughs> อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้
อาจจะจริง สนุกดีค่ะ
เออธรรมชาติสวยงาม
แล้วก็ แล้วก็ได้มาที่ที่ชอบมา
เป็นช่วงไม่ตั้งใจอ่ะใส่เสื้อ
ฝากแรงเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากทุกคนที่ติดตามอยู่ทุกช่องทางเลยนะคะ เต็มที่ค่ะ แล้วก็ครั้งนี้ได้ทำอะไรกับที่เราชอบ นั่นก็คือธรรมชาติ คือสัตว์เต็มที่มากกว่าเดิมแน่ๆ แล้วก็ครั้งนี้ต้องมีสักหนึ่งมงเป็นของบ้านเรา
ต้องมีมงให้หนึ่งมง
เพราะว่าเราสัญญาไว้แล้วค่ะ
เออ
มีสัญญาเกิดขึ้น
กูสัญญาคือมงใหญ่ไม่ได้สัญญามงเล็ก
อ่ะก็ต้องได้มงใหญ่
เออ
เนี่ยวันนี้มีทรายบางอย่างบอกเกิดขึ้นแล้วหลายครั้งมาก
เออเอาแล้วเพราะธรรมชาติแบบว่ามาโปรยปลายให้เรา
ใช่เขาให้พร
ครั้งนี้นะครับเราก็ตัดสินใจส่ง Miss Earth ครั้งแรกเพราะบ้านเราไม่เคยส่ง Miss Earth เลยนะครับ
เป็นการตัดสินใจที่เขาเรียกว่าอะไรอะหุนหันพลันแล่นได้ไหมอะพ่อ
เอาจริงๆแล้วนะกูอะบอกมึงว่าเป็นหุ่นหันพันแล่นแต่กูอะคิดว่าเวทีเนี้ยกูจะส่งแล้วกูจะส่งมึงตั้งแต่ต้นปีอะตั้งแต่คิดว่าที่ที่มึงมาเข้าบ้านเราอะ
ได้นะ
จริงเหรอ
พี่ก็เลยคิดว่าเออเวทีเนี้ยเป็นน่าจะเป็นเหมาะกับมึงเพราะว่ามึงก็เป็นคนหนึ่งที่รักสัตว์มากๆแล้วก็รักธรรมชาติจริงๆอ่ะเข้าใจไหมเออ
จริงใช่ ใช่จริงๆอ่ะมันเป็นเพราะว่าเวทีเนี้ยเขาทำจริง
เออ
เราก็เลยตัดสินใจไม่ยาก
เออ
ถ้าเกิดลงมือทำจริงไม่ได้ทำแค่แบบแป๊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 บอย่างเงี้ย
เอาจริงอ่ะเอื้อได้เห็นแม่น้องหลายๆอย่างเลยว่าแม่น้องทำจริงแล้วก็แบบเป็นคนพูดจริงทำทุกอย่าง
อืม
ใช
จริงๆเรารู้สึกเออองค์กรนี้ก็เป็นองค์กรหนึ่งที่น่าสนับสนุนเหมือนกัน
่ ใช่ อยากร่วมงานด้วย
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดแล้วลงมือทำเลยเนี่ย
เออ
นี่แหละคือที่สุด
อุ้ย
แนว
สปายพูดกับพี่ว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
สปายบอกกับพี่ว่าพ่อขา องค์กรเนี้ยทำเพื่อธรรมชาติจริงๆไหมคะ หนึ่งคำถาม
ตั้งแต่ตอนที่บอกว่าจะให้ลง
พี่ก็เลย เออ พี่บอกว่าพี่คิดว่าทำจริงๆแน่ๆเพราะเห็นว่าองค์กรนี้เขาทำจริงๆก็เลยคิดว่าหนึ่งอย่างที่พาพาลูกไปแบบได้ประสบความสำเร็จอะเราต้องหาองค์กรที่คิดว่าลูกชอบด้วยแล้วก็
อืม
ใช่
เหมาะกับลูกด้วยเข้าใจปะก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับตัวสปาย
ถามคำเดียวมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เหรอคะ
เต็ม
ร้อยตอนนี้ให้ร้อยก่อน
อ่ะ เออ
ถ้าไม่เต็มร้อยหนูจะไม่ลงมือทำถ้าหนูไม่
ไม่เต็มร้อยก็ไปนอนบ้าน
ถ้าไม่มั่นใจก็คือนอนอยู่บ้าน
เออถ้า ถ้าบอกไม่หนูมั่นใจแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กูจะได้บอกว่างั้นพับแล้วนอน
<laughs> นอนให้หมด
<laughs>
เข้าใจไหม แล้วก็อีกหนึ่งอย่างตอนนี้ก็คือต้องศึกษาเรื่อง climate change ศึกษาเรื่องการธรรมชาติมากขึ้นกว่าเดิมเยอะๆเลยจริงๆอ่ะเรารักธรรมชาติก็จริง อันนี้เราก็รักธรรมชาติก็จริงแต่ว่าการที่ศึกษาเน้นๆในบางเรื่องอ่ะเราก็ยังไม่รู้
ใช่ อาจจะไม่ไม่ได้รู้ ใช่
แต่หนึ่งอย่างที่เราลงมือทำได้คือการไม่ทิ้งขยะแล้วก็เก็บขยะ
ลงลึกขนาดนั้น
อันนี้คือรักธรรมชาติของเราเฉยๆเข้าใจไหม
ใช่ มันเป็นมันเป็นเรื่องที่ทำง่ายๆ เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา มันเป็นพฤติกรรมที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามาก
อืม
การแยกขยะอย่างเงี้ย บางคนอาจจะมองว่าแยกขยะมันหลายขั้นตอน
เออ
สำหรับตัวหนูเองอะหนูคิดว่าถ้าเราแค่แยกแห้งกับเปียก
เออ เริ่มต้นจากตัวเราก่อน
ใช่มันมันเริ่มได้ตั้งแต่ต้นทาง
แห้งกับเปียก
แล้วมันจะอำนวยความสะดวกให้กับคนที่เขาไปทำหน้าที่เกี่ยวกับขยะตรงเนี้ยได้ง่ายต่อไปใช่
อืม จริงๆอ่ะหนึ่งอย่างคำว่ากระบอกเสียงเป็นสิ่งสำคัญนะ คนบางทีอาจจะบอกว่าแหมอะไรก็พูดว่ากระบอกเสียงกระบอกเสียงกระบอกเสียง
ใช่
แต่ถ้ากระบอกเสียงนั้นอ่ะเป็นคนที่เราเชื่ออ่ะสมมติที่เรารักสมมติว่าสปายเป็นกระบอกเสียงหนึ่งคน
ใช่
แล้วมีแฟนคลับสปายอ่ะรักสปายมากๆ นั่นก็เป็นหนึ่งเสียงที่เขาอยากทำตามนะ อย่างเช่นอ่ะอย่างพี่อ่ะสมมติว่าพี่ชอบใครคนนี้แบบชอบกินกินข้าวผัดกะเพราร้านนี้
ใช่
ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราอยากจะไปกินตาม
ต้องเป็นกระบอกเสียง เช่น
ใช่
ที่เขาทำจริง
เออหนึ่งอย่างกระบอกเสียงเป็นสิ่งสำคัญก็ต้องขอบคุณองค์กร
ใช่ใช่
Miss Earth ด้วยที่เปิดโอกาสในการ
ๆ ให้สปายเข้าเป็นทีม <laughs> โอเค
ให้ ยัง เป็นหรือเป็นไม่รู้แต่ตอนนี้เรา
โอเค
ว่าที่แล้วกันค่ะว่าที่
แต่เราทำเต็มที่แล้วเราคิดว่าหนึ่งอย่างในการรักธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับทุกคนก็ช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติ
ฝากเป็นกำลังใจให้การประกวดในครั้งนี้ของสปายผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ไม่ใช่แค่ผ่านไปเฉยๆ
อืม
ต้องได้มงด้วย
ประสบความสำเร็จสักทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่เชียร์อยู่นะคะ ก็เริ่มมาให้ความสนใจกับการที่เราจะช่วยกัน save โลกเนี้ยให้มันน่าอยู่ แล้วก็ให้พวกธรรมชาติพวกเนี้ยเขาอยู่กับเราได้
เออ
ตลอดไป
แล้วก็จะฝากบอกว่าถ้ามึงไม่รักธรรมชาติกันนะระวังอีกไม่นานธรรมชาติจะทำร้ายมึงแค่นี้แหละ
ใช่
บ๊ายบาย ผม Miss Earth Thailand ครับ มิสเตอร์
อุ้ยอะไรมอบตำแหน่งนะ
เออ